พวกเธอสองคนเนี่ยต้องตกลงกันแล้วนะว่าจะให้ฉันเนี่ยฆ่าใครก่อนดี ชายหนุ่มนะครับถามหญิงสาวสองคนที่ถูกเชือกเนี่ยรัดคอไว้ด้วยเงื่อนที่ผูกเป็นปมมัดไว้กับกิ่งไม้นะครับหญิงสาวทั้งสองเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็ถูกข่มขืนนะครับขณะนี้นะครับเธอเนี่ยยืนด้วยการเขย่งปลายเท้าแล้วเชือกเนี่ยก็โอบรอบคอทั้งสองอย่างทรมานเลยนะเบื้องหน้าคือชายในเครื่องแบบผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับยืนมองทั้งสองสาวเนี่ยด้วยความใจเย็นเลย และทันใดนั้นครับวอวิทยุประจำตัวของชายหนุ่มเนี่ยก็ดังขึ้นมีคำสั่งเรียกตัวให้ไปที่โรงพักด่วนเลยนั่นทำให้ตำรวจหนุ่มเนี่ยต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัดนะแต่ก่อนที่เขาจะไปครับเขาก็ได้เอ่ยคำทิ้งท้ายกับสองสาวนั้นว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะกลับมาปิดงานนี้ให้เสร็จให้ได้แหละและตำรวจหนุ่มนั้นก็จากไปทิ้งหญิงสาวสองคนถูกมัดคาไว้แบบนั้นแหละนะ เรื่องราวที่ Tell a Story จะนำมาเล่าในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องโรคจิตคนหนึ่งที่มีอาชีพเป็นตำรวจนะซึ่งความเป็นตำรวจนี่แหละมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากเหยื่อมากมายเลยแล้วเหยื่อเนี่ยก็เดินขึ้นรถเขาแต่โดยดีเพื่อไปให้เขาฆ่าทิ้งนะครับส่วนเรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็มาฟังกันเลยเนาะกับช่อง Tell a Story ของเราและก่อนที่จะไปฟังนะครับก็อยากจะขอกำลังใจจากเพื่อนๆหน่อยในการกดไลค์ให้ผมหน่อยสักคนละไลค์เนาะหรือถ้าคิดว่าเรื่องนี้มันสนุกหรือมัน dark โคตรๆจนอยากให้คนอื่นฟังด้วยนะก็ช่วยแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ เอาล่ะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยดีกว่าเนาะ รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกานะครับปัจจุบันนี้สำนักข่าวหลายแห่งก็มักจะเรียกผู้ต้องหาหรือว่าคนร้ายที่เป็นผู้ก่อเหตุจากรัฐฟลอริดานะว่าคนฟลอริดาคำนี้เนี่ยถูกใช้กันจนเกลือเลยนะครับจนกลายเป็นมีมในโลกออนไลน์ที่ใช้ล้อเลียนคนฟลอริดาเลยที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นดินแดนที่มากด้วยอาชญากรรมแล้วก็ฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยนะ แต่แท้จริงแล้วครับสาเหตุที่คดีอาชญากรรมในรัฐฟลอริดาเนี่ยสูงมากกว่ารัฐอื่นๆก็เนื่องจากเป็นรัฐที่ใหญ่แล้วก็มีประชากรอยู่เยอะมากกว่ารัฐอื่นๆเนี่ยนะก็ใช่สิก็คนมันเยอะ100 คนเนี่ยจะมีฆาตกรสัก2คนนะแต่รัฐเนี่ยมันดันมีคนเยอะกว่า100สิมันก็เลยมีข่าวบ่อยกว่าที่อื่นๆนะครับและที่สำคัญครับก็คือกฎหมายที่รัฐเนี่ยบัญญัติไว้ในปี 1995 นะทำให้สื่อมวลชนเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นเพราะพวกเขาเนี่ยมีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลการทำงานของตำรวจทุกอย่างเลยนะครับ ข้าราชการเนี่ยมีหน้าที่ในการให้ข้อมูลทำให้ข่าวของรัฐฟลอริดาเนี่ยมีความละเอียดมีข้อมูลที่มากมายจนมีส่วนให้คนอเมริกันนะครับคิดว่ารัฐฟลอริดาเนี่ยมากไปด้วยคนเลวเลยเพราะว่าเรื่องดีๆก็ไม่ค่อยเอาไปออกกันเนาะเรียกว่าข่าวร้ายลงฟรีข่าวดีเสียตังค์ประมาณนี้นะครับ แต่ก็อย่างที่คำโบราณไทยเราว่าไว้นะไม่มีมูลหมามันก็ไม่ขี้ใช่ไหมครับเพราะว่าที่รัฐฟลอริดาเนี่ยก็มีชื่อเสียงในด้านฆาตกรต่อเนื่องอยู่เหมือนกันนะที่รัฐแห่งเนี่ยมีฆาตกรต่อเนื่องที่เป็นตำนานอยู่หลายคนเลยนะครับแล้วก็มีสะเทือนขวัญไม่แพ้รัฐแคลิฟอร์เนียเลยผิดแปลกตรงที่ว่าคนอเมริกันเนี่ยชอบใช้คำว่า Florida Man ในข่าวมากกว่า California Man และแม้จะเป็นเรื่องตลกในโลกออนไลน์ครับแต่นักฆ่าฆาตกรต่อเนื่องจากรัฐฟลอริดาเนี่ยนะก็ได้สร้างความสยดสยองให้กับสังคมและเหยื่อเนี่ยเป็นอย่างมากเลยดังเช่นตำนานคดีของฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ครับชายในเครื่องแบบเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งควรมีหน้าที่ดูแลประชาชนนะแต่เขาเนี่ยกลับเลือกทางเดินที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ว่ากันว่าเขาสังหารเหยื่อเนี่ยไปกว่า100รายเลยทีเดียวนะครับ และนี่ครับก็คือเรื่องราวของเจราเชฟเฟอร์ฆาตกรในเครื่องแบบนะครับ ในวันหนึ่งนะครับมีหญิงสาววัยรุ่น2คนเนี่ยโบกรถเพื่อที่จะไปชมทะเลทันใดนั้นนะครับรถตำรวจเนี่ยก็เคลื่อนเข้าจอดตำรวจหนุ่มลงจากรถเขาแจ้งว่าการโบกรถเนี่ยเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายในฟลอริดานะซึ่งมันมีกฎหมายข้อไหนบังคับไว้อย่างนี้ที่เมืองไหนบ้างเนี่ยมันเป็นกฎหมายที่โคตรจะป่วงเหมือนกันนะซึ่งอันที่จริงแล้วมันก็เป็นเรื่องเท็จนะครับเพราะว่ากฎหมายข้อเนี่ยมันก็ไม่ได้มีจริงในรัฐฟลอริดานะแต่เขาเนี่ยก็ได้บอกกับสองสาวนั้นไปนะครับว่าเขาเนี่ยจะไม่จับสองสาวนั้นเด็ดขาดแต่แค่ตักเตือนเท่านั้นแหละหลังจากนั้นนะครับเชฟเฟอร์ก็พาเด็กสาวทั้งสองเนี่ยไปส่งบ้านแล้วก็นัดแนะกับเด็กสาวสองคนนั้นนะครับว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะมารับพาไปดูทะเลนะ และด้วยความใจดีของตำรวจหนุ่มนี่นะครับก็ทำให้เหยื่อตายใจนะครับพรุ่งนี้เนี่ยก็มาถึงอย่างรวดเร็วเลยเจราร์ดเนี่ยก็ไม่ได้ใช้รถตำรวจมารับด้วยนะแต่กลับเป็นรถธรรมดาและเขาก็ไม่ได้ใส่เครื่องแบบอะไรด้วยแต่เหยื่อทั้งสองเนี่ยก็ยังเชื่อใจขึ้นรถไปด้วยกับเขานะก็ประมาณว่าอารมณ์แบบตำรวจหนุ่มเห็นสาวๆอ้อๆจะมาจีบอีสาวสองคนนี่ก็อ่อยตำรวจหนุ่มเผื่อจะมีแฟนเป็นตำรวจอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ และหลังจากรถนั้นพาสองสาวนั้นมาจากบ้านนะครับรถเนี่ยก็ไม่ได้มุ่งตรงไปที่ทะเลแต่อย่างใดนะครับเมื่อขับได้สักพักเนี่ยตำรวจหนุ่มก็ควักปืนแล้วก็สั่งให้หญิงสาวสองคนนั้นอยู่เงียบๆก่อนที่จะขับรถพาไปที่เปลี่ยวแล้วก็จับมัดมือมัดเท้าไว้กับต้นไม้นะครับเอาเชือกผูกคอไว้แล้วก็ลงมือข่มขืนทั้งสองคนนี้อย่างโหดเหี้ยมเลยก็ไม่รู้ว่ามันเอาแรงมาจากไหนนะข่มขืนคนทีละสองคนและหลังจากเสร็จกามกิจโจ๊กพึมพึมสปาเดเฮกับเหยื่อเสร็จแล้วนะครับตำรวจหนุ่มเนี่ยก็ถามเหยื่อสองคนนั้นว่าจะให้ฆ่าใครก่อนดีนะแต่ก่อนที่จะทันได้ลงมือนะครับก็มีเสียงวอวิทยุจากผู้บังคับบัญชานะวอเรียกให้เขากลับโรงพักด่วนเลยเหมือนมีงานด่วนให้ทำประมาณนี้แหละนะครับ และนั่นเองครับทำให้บักเชฟเฟอร์เนี่ยนะต้องผละจากเหยื่อเพื่อไปทำงานนะครับโดยที่เขาก็ทิ้งเหยื่อไว้อย่างนั้นแหละไม่ได้ทำอะไรนะโดยคิดว่าหลังจากเสร็จงานนะครับก็จะกลับมาฆ่าเหยื่อทีละคนอย่างใจเย็นนะครับ แต่ในระหว่างนั้นเองนะครับระหว่างที่เขาไม่อยู่เนี่ยเหยื่อก็ได้แก้เชือกได้สำเร็จนะครับก่อนที่จะไปร้องขอความช่วยเหลือนะครับและเมื่อบักเชฟเฟอร์ทราบเรื่องนี้นะเขาก็แจ้งหัวหน้าว่าได้ก่อเรื่องร้ายขึ้นมาเสียแล้วนะครับก็มึงเป็นฆาตกรยังไงเนี่ยบอกหัวหน้าว่าได้ไปก่อเรื่องมา โดยตอนนั้นนะครับบักเชฟเฟอร์ก็แก้ตัวกับหัวหน้านะครับว่าเขาเนี่ยแค่ต้องการจะสั่งสอนลงโทษอีเด็กสาวสองคนนี้ที่ไปโบกรถไม่ดูตาม้าตาเรือนะครับอยากจะให้รู้ว่าโลกเราเนี่ยมันอันตรายขนาดไหนจึงได้จับตัวไปมัดไว้แต่มันก็ได้เลยเถิดไปถึงขั้นข่มขืนนะ แต่ก็เป็นความโชคดีของชาวบ้านอเมริกันนะครับที่ผู้บังคับบัญชาของบักเชฟเฟอร์นี่นะก็ไม่ได้บ้าจี้ตามมันไปฟังแล้วเนี่ยก็ตัดสินใจไล่มันออกจากงานทันทีเลยพร้อมกับจับกุมมันนะ แต่อย่างไรก็ดีครับบักเชฟเฟอร์เนี่ยก็ติดคุกได้ไม่นานนะครับเขาก็ได้รับการประกันตัวออกมาและนั่นก็คือหายนะครั้งสำคัญของรัฐฟลอริดาเลยนะ เพราะว่า Florida Man อย่างบักเชฟเฟอร์เนี่ยก็ได้กลับไปสนุกสนานในสิ่งที่มันรักอย่างมากนั่นก็คือการฆ่าคนนะครับดูเหมือนว่างานอดิเรกของบักเชฟเฟอร์เนี่ยจะสร้างความวายป่วงให้คนเยอะแยะมากมายเลยเนาะซึ่งถ้าเป็นงานอดิเรกของคนอื่นๆเนี่ยก็น่าจะเป็นยิงนกตกปลาหรือสะสมการ์ดสะสมสแตมป์อะไรประมาณนี้นะครับแต่งานอดิเรกของบักเชฟเฟอร์เนี่ยก็คือสะสมเหยื่อในการถูกฆาตกรรมเนี่ยโอ้ยโรคจิตจริงๆเลย ในวันที่ 1 เมษายน ปี 1973 นะครับคนเก็บขยะเนี่ยเข้าไปสำรวจป่าแล้วก็เก็บกระป๋องแล้วก็พบกับซากชิ้นส่วนของมนุษย์เนี่ยปรากฏขึ้นเขาก็ได้แจ้งตำรวจทันทีนะครับและเมื่อเข้ามาตรวจสอบนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็พบว่ามีการฝังร่างไว้2ศพใต้ต้นไม้แห่งนี้นะครับแล้วก็มีสัตว์เนี่ยมาคุ้ยเขี่ยตำรวจเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะครับก็สามารถระบุตัวเหยื่อได้ปรากฏว่าเป็นหญิงสาว2คนที่หายตัวจากบ้านไปหลายเดือนก่อนนะ โดยตอนนั้นนะครับแม่ของหญิงสาวที่หายตัวไปเนี่ยก็ได้ทำการแจ้งตำรวจอยู่นะแต่ก็เหมือนว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะไม่ได้ทำอะไรเลยเธอจึงตัดสินใจสืบคดีเองนะครับจากการค้นหาจดหมายที่ลูกคุยกับคนรักเธอก็พบชื่อชายหนุ่มชื่อเจอราร์ดเชพเพิร์ดนะครับแม่ของเธอนะครับก็เลยเดินทางไปตามที่อยู่แต่กลับพบภรรยาของเจอราร์ดแทน และในเวลานั้นเนี่ยเจอราร์ดก็ติดคุกคดีทำร้ายร่างกายหญิงสาวอยู่และเมื่อตำรวจเนี่ยได้รับข้อมูลชิ้นนี้จากผู้เป็นแม่นะครับพวกเขาก็จึงเพ่งความสนใจไปที่เจอราร์ดอีกครั้งคราวนี้แหละนักสืบสอบถามพยานยืนยันว่าเห็นเจอราร์ดเนี่ยอยู่กับผู้เสียชีวิตเป็นคนสุดท้ายเลยแถมจุดที่พบศพเนี่ยก็เป็นจุดที่ใกล้เคียงกับที่เจอราร์ดเคยจับเด็ก2คนมามัดไว้ใต้ต้นไม้เพื่อข่มขืนอีกด้วยนะพอได้ข้อมูลมาแบบนี้นะครับทิศทางในการสืบสวนเนี่ยก็ชี้ตรงไปหาบักเจอราร์ดเลยตำรวจนะครับก็จึงได้ขอหมายค้นจากศาลนะครับเพื่อที่จะบุกเข้าค้นบ้านพักของเมียบักเจอราร์ดเลยนะแล้วก็บ้านของแม่ของบักเจอราร์ดด้วย และในทั้งสองจุดนี้นะครับพวกเขาเนี่ยก็พบกับบัตรประชาชนของเหยื่อเสื้อผ้าทรัพย์สินของคนตายด้วยนะโดยที่แม่ของบักเจอราร์ดนะครับโชว์กระเป๋าที่บอกลูกซื้อมาให้แต่ปรากฏว่ามันเป็นของเหยื่อที่ถูกฆาตกรรมต่างหากเนี่ยนะ ก็บักเจอราร์ดก็คงไม่อยากจะไปเสียเงินซื้อของขวัญให้แม่นะก็เลยไปเห็นใครถือกระเป๋าสวยๆนี่ก็ไปฆ่าแล้วก็เอาของเขามาให้แม่ซะก็เป็นลูกที่กตัญญูพอสมควรนะครับ <laughs> แล้วหลักฐานแค่นี้ครับมันก็เพียงพอมากมายแล้วที่จะแจ้งข้อหาให้กับบักเจอราร์ดเนี่ยแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ยังพบหนังสือที่เรียกได้ว่าเป็นไดอารี่เลยนะครับโดยมันก็เป็นไดอารี่นะครับที่เขียนเล่าวิธีการที่เลือกสรรหาเหยื่อแล้วก็วิธีการฆ่าการใช้เชือกรัดการข่มขืนแล้วก็การทุบตีนะครับหนังสือเนี่ยให้รายละเอียดใกล้เคียงกับเหตุการณ์จริงทุกเหตุการณ์เลยก็ว่าได้และมันก็สอดคล้องกับสภาพเหยื่อด้วยนะและในเวลาต่อมาครับตำรวจเนี่ยก็พบว่ามีเหยื่ออีก2คนนะที่ถูกบักเจอราร์ดเนี่ยฆ่าเป็นเพื่อนบ้านของเขาเองแหละที่หายตัวไป โดยตอนนั้นนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้ทำการเพ่งเล็งบักเจอราดใหม่อีกครั้งนะครับเพราะว่านี่คงไม่ใช่การกระทำของฆาตกรทั่วไปธรรมดาธรรมดาแล้วเพราะว่ามันเป็นการกระทำของฆาตกรต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเหยื่อมันเนี่ยชักจะมีมากมายหลายคนซะเหลือเกินนะครับแล้วถ้ามองกลับไปว่าทำไมคนคนหนึ่งที่มีหน้าที่การงานที่ดีที่คนรู้จักในสังคมนะถึงมีนิสัยการเป็นฆาตกรต่อเนื่องได้นะก็ต้องย้อนกลับไปถึงตอนที่บักเจอราดเนี่ยเป็นเด็กนะครับ ในตอนที่บักเจอราดอยู่ในวัยเด็กนะครับเขาก็มีชีวิตที่แย่มากเลยพ่อของมันเนี่ยก็ติดเหล้าทำร้ายร่างกายมันอยู่เรื่อยๆนะครับและตอนนั้นนะครับบักเจอราดเนี่ยก็คิดโกรธตัวเองนะครับว่าทำไมไม่เกิดมาเป็นผู้หญิงวะเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ไม่ต้องโดนพ่อทุบตีนะครับเพราะว่าเจอราดเนี่ยมีพี่สาวนะและพี่สาวของเขาเนี่ยก็ไม่เคยโดนพ่อทุบตีเลยก็จะมีแต่บักเจอราดเนี่ยนะที่เป็นกระสอบทรายรองมือรองตีนให้พ่อนะครับ และหลังจากนั้นนะครับความรู้สึกเนี่ยมันก็สะสมในใจเขาเรื่อยมาทำให้เขาเนี่ยทั้งบูชาและก็ทั้งเกลียดผู้หญิงในเวลาเดียวกันนะ แล้วด้วยความรู้สึกอย่างนี้แหละก็เลยทำให้บักเจอราดเนี่ยมีงานอดิเรกเพิ่มขึ้นมาหนึ่งงานในตอนเด็กนะก็คือชอบสะสมกางเกงในผู้หญิงนะครับโดยที่บักเจอราดเนี่ยจะขโมยกางเกงในเพื่อนแล้วก็เอามาสวมใส่ก่อนที่จะพบว่ามันเนี่ยทำให้ตัวเองมีความสุขอย่างมากเลยกับการใส่กางเกงในผู้หญิงเนี่ยนะและในช่วงเวลานั้นครับบักเจอราดเนี่ยก็มักจะไล่ทำมองดูเด็กผู้หญิงละแวกบ้านอยู่เสมอๆเลยนะและในเวลาต่อมาครับไอ้พฤติกรรมที่หมกมุ่นนี้ก็ขยายตัวขึ้นขยับฐานะขึ้นนะครับบักเจอราดเนี่ยก็เริ่มฆ่าสัตว์เล็กบางทีเนี่ยก็ตัดหัววัวเลยนะครับแล้วเขาเนี่ยก็มองดูพวกมันตายอย่างช้าๆนะครับและบางทีเนี่ยเขาก็ยังแอบโจ๊ะพรึมๆกับซากศพด้วยนะ และนอกจากนี้ครับบางทีเนี่ยเขาก็ยังเดินเข้าป่าไปคนเดียวโดยสวมกางเกงในผู้หญิงที่เขาขโมยมานะและนอกจากนี้ครับบางครั้งเนี่ยเขาก็ยังมัดตัวเองไว้กับต้นไม้ด้วยแล้วก็ทำร้ายตัวเองขณะที่ช่วยเหลือตัวเองไปด้วยนะซึ่งก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะซาดิสแล้วก็วิตถารหน่อยๆเนาะซึ่งไอ้พฤติกรรมเหล่านี้นะครับที่บ่มเพาะความเป็นเจอราดขึ้นมาในเวอร์ชั่นของฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยนะครับ และความวิปริตของบักเจอราดเนี่ยมันก็ไม่ได้จบเท่านี้นะครับเพราะว่าอีกไม่นานเนี่ยเขาก็จะยกระดับเรื่องให้มันแฟนตาซีชวนน่าสยดสยองให้ก้าวล้ำขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนั่นก็คือการไปฆ่าคนจริงๆนะครับก็เรียกว่าฟาร์มเลเวลไต่ rank มาจนถึงที่สุดแล้วยังไงมันก็ต้องถึงจุดนี้จนได้นะจะว่าไปแล้วนะครับภูมิหลังชีวิตของฆาตกรต่อเนื่องในวัยเด็กหลายๆคนเนี่ยนะก็มักจะมีอะไรที่แปลกแหวกแนวพิสดาร ไม่ต่างกันเลยนะครับซึ่งบักเจอราดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ แล้วทรัพย์สินคนตายที่อยู่ในบ้านของบักเจอราดเนี่ยก็ทำให้บักเจอราดเนี่ยถูกแจ้งข้อหาในทันทีนะครับและคราวนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้รับการประกันตัวออกมาอีกนะแต่ก็ถูกจับเข้าคุกฝากขังระหว่างรอพิจารณาคดีเนี่ยแหละระหว่างนั้นครับภูมิหลังของชายคนนี้ก็มีข้อมูลเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับปรากฏว่าตอนที่อยู่โรงเรียนเนี่ยมันก็เคยมีแฟนสาวเลยนะแต่พลันที่บักเจอราดเนี่ยเล่าเรื่องราวแฟนซีที่มันอยากฆ่าคนขึ้นมาให้แฟนสาวของมันฟังนะครับแฟนสาวของมันเนี่ยก็ได้บอกเลิกทันทีก็แน่แล้วมึงไปบอกว่าอยากฆ่าคนแล้วมึงจะอยากฆ่าใครล่ะถ้าวันหนึ่ง แฟนสาวมึงทำอะไรให้ไม่พอใจเนี่ยมึงจะฆ่าเขาไหมเนี่ยเขาก็ต้องเลิกไปสิเพื่อความปลอดภัยของเขาใช่ไหมล่ะโอ้ยเจอราร์ดเฮ้ยและในช่วงเวลานั้นนะครับเพื่อนที่โรงเรียนที่ร่วมเรียนกับบักเจอราร์ดเนี่ยต่างก็จำเด็กหนุ่มสุดประหลาดคนนี้ได้นะครั้งหนึ่งเขาจับปลามาควักตาแบบสดๆเลยนะก่อนที่จะกลืนลงท้องท่ามกลางสายตาของเพื่อนๆที่ช็อกกันทั้งโรงเรียนเลยซึ่งลองคิดดูเล่นๆนะครับว่าเด็กขนาดนั้นจับปลามาควักตาสดๆแล้วก็กินสดๆนะซึ่งมึงเป็นปอบหรือเปล่าเนี่ย โดยที่มีเพื่อนบางคนนะครับให้การกับตำรวจว่าฉันรู้สึกโชคดีมากเลยที่รอดชีวิตมาได้หลังจากที่แม่ฉันบอกให้อยู่ห่างๆไอ้เด็กคนนี้ไว้เนี่ยนะ และหลังจากที่เรียนจบ high school นะครับบักเจอราร์ดเนี่ยก็ไปเรียนต่อจนจบมหาวิทยาลัยเลยแล้วก็พยายามสอบตำรวจนะครับแต่หลายครั้งนะครับเขาก็สอบตกไม่ผ่านการประเมินทางจิตนะครับแต่ก็เพียรพยายามที่จะเป็นตำรวจให้ได้จนมาสำเร็จสอบติดในที่สุดเนี่ยนะ เชื่อกันว่าบักเจอราร์ดเนี่ยนะครับน่าจะฆ่าผู้หญิงโดยเน้นเด็กหญิงวัยรุ่นอายุ 15-18 ปีมาหลายปีแล้วนะครับโดยที่บักเจอราร์ดเนี่ยก็สารภาพว่าฆ่าเด็กๆไปแล้วประมาณ 80-110 คนนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยมีหลักฐานเอาผิดน้อยเกินไปเพราะว่าพวกเขานะครับหาศพเด็กๆที่สูญหายไปในรัฐฟลอริดาเนี่ยไม่เจอเลยจึงตั้งข้อหาฆ่าคนตายแก่บักเจอราร์ดเนี่ยได้เพียง4รายเท่านั้นแหละแต่แค่4รายเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วนะครับที่จะลากคอบักเจอราร์ดเนี่ยเข้าไปติดคุกตลอดชีวิตได้นะในเรือนจำเนี่ยบักเจอราร์ดก็ยังอ้างอีกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์เขาเนี่ยไม่เคยฆ่าใครเลยเขาแค่นึกอยากเขียนนิยายขึ้นมาเท่านั้นแหละพร้อมย้อนไปว่าตอนเด็กเนี่ยครูเคยชมว่าเขามีพรสวรรค์ในการเขียนนิยายเนี่ยนะและนั่นครับก็ทำให้เขาคิดจะเอาดีเป็นนักเขียนเกี่ยวกับการฆาตกรรมออกมาเนี่ยนะซึ่งมันก็เป็นหลักฐานมัดตัวเขาในเวลาต่อมานะครับ และในขณะที่เป็นนักโทษเนี่ยบักเจอราร์ดเนี่ยก็เขียนงานแฟนตาซีเกี่ยวกับการฆาตกรรมออกมาเรื่อยๆนะครับและก็อ่านออกเสียงดังๆให้เพื่อนๆนักโทษได้ยินและแม้ว่าในคุกเนี่ยจะเป็นที่รวมตัวร้ายยอดอาชญากรฆาตกรจำนวนมากเลยแต่ทุกคนเนี่ยก็ต่างส่ายหน้าหนีแล้วก็รังเกียจเจอราร์ดอย่างมากเลยนะเพราะว่ามึงขนาดมึงโดนจับเข้าคุกแล้วมึงยังจะจิตต่ออีกนะ จะยกเว้นก็เพียงแต่คนเดียวครับที่ไม่ได้คิดรังเกียจบักเจอราร์ดอะไรนั่นก็คือฆาตกรต่อเนื่องผู้เป็นตำนานอย่างบักเท็ดบันดี้เท่านั้นเนี่ยนะที่ชื่นชอบแล้วก็จะนั่งคุยเรื่องการฆ่าคนกับบักเจอราร์ดเนี่ยยังเป็นวรรคเป็นเวรสม่ำเสมอเลยก็เรียกว่าศีลเสมอกันนะเป็นเพื่อนกันได้นะครับซึ่งก็คิดไม่ออกเลยนะครับว่าถ้าบักสองตัวเนี่ยพ้นโทษออกมาพร้อมกันแล้วมันมาจับมือกันก่อเหตุเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นในอเมริกาตอนนั้นนะเนาะโอ้โหมันก็คงเป็นอะไรที่สยองคูณ2อะนะ ภายในคุกนะครับบักเจอราร์ดเนี่ยก็พยายามทำตัวเป็นดาราเลยส่วนภายนอกคุกนะครับตำรวจเนี่ยก็พยายามสืบหาเบาะแสพวกเขาค้นพบเหยื่อที่ถูกชายหนุ่มสังหารอีกจำนวนหนึ่งเลยนะทุกอย่างเนี่ยอยู่ระหว่างการรวบรวมเบาะแสเมื่อได้ข้อมูลเพียงพอแล้วเขาจึงจะไป สอบถามบักเจอราดในคุกนะ แต่อย่างไรก็ดีครับบักเจอราดเนี่ยก็ยังยืนยันนะว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์เขาเนี่ยขู่จะฟ้องนักข่าวทุกคนเลยที่เรียกเขาว่าฆาตกรต่อเนื่องนะครับและมันก็มีเรื่องตลกร้ายครับคุณผู้ฟังยังจำแฟนสาวคนแรกของบักเจอราดได้ไหมครับคือเรื่องเนี่ยก็คือแฟนสาวคนแรกของบักเจอราดที่คบกันแล้วก็เลิกรากันไปเพราะว่าทนฟังเรื่องที่บักเจอราดเนี่ยพร่ำเพ้อเรื่องแฟนตาซีเกี่ยวกับการฆ่าไม่ได้นะเธอกลับเติบโตไปทำงานที่เป็นนักเขียนเรื่องอาชญากรรมนะครับแล้วก็ได้กลับมาหาอดีตแฟนเก่าที่เป็นนักฆ่านะ และทั้งสองเนี่ยก็ได้ร่วมมือกันเขียนหนังสือเกี่ยวกับตัวบักเจอราดเองนะครับแล้วก็ไม่ใช่ร่วมกันเขียนแค่เล่มเดียวนะแต่กลับร่วมกันเขียนออกมาถึง2เล่มด้วยกันเลยนะครับแต่มันก็ตลกร้ายซ้ำซ้อนครับเพราะว่าหนังสือที่ทั้งสองร่วมกันเขียนออกมานั่นน่ะล้มเหลวไม่มีใครซื้อเลยแต่ข้อมูลที่หญิงสาวได้มาจากคนรักเก่าอย่างบักเจอราดเนี่ยนะก็ถูกมอบให้ตำรวจนะครับในที่สุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ระบุตัวเหยื่อเพิ่มขึ้นได้มากกว่าเดิมนะพวกเขาเนี่ยพบว่าหญิงสาวที่หายตัวไปหลายรายเคยเดทกับบักเจอราดทั้งสิ้นเลยข้อมูลเหล่านี้นะครับทำให้ตำรวจเริ่มสืบสวนข้อมูลได้มากขึ้นนะครับเมื่อพบหญิงสาวก็เริ่มมีการโยงว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับบักเจอราดที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยหรือไม่นะ แต่ในเวลาไม่นานครับเมื่อหญิงสาวเผชิญหน้ากับบักเจอราดแฟนเก่าเพื่อที่จะไปถามถึงการฆาตกรรมบักเจอราดเนี่ยก็กลับโมโหใส่และก็ยืนกรานที่จะปฏิเสธไม่ให้ข้อมูลพร้อมที่ขู่ฆ่าเธอด้วยนะและนั่นครับก็ทำให้มันกลายเป็นครั้งสุดท้ายที่ทั้งคู่เนี่ยได้เจอกันนะ ในปี 1995 นะครับปีเดียวกับที่รัฐฟลอริดาเนี่ยออกกฎหมายให้สื่อมวลชนสามารถเข้าถึงข้อมูลการสืบสวนของตำรวจได้นะครับ และเจ้าหน้าที่นะครับก็จำเป็นต้องหามาให้ด้วยนะเพราะถือว่าเป็นข้อมูลสาธารณะปีเดียวกันนั่นเองเนี่ยบักเจอราดเนี่ยก็จบชีวิตลงนะครับโดยที่มันเนี่ยถูกเพื่อนนักโทษนะครับกระหน่ำแทงหลายแผลเลยทีเดียวโดยแผลถูกแทงเนี่ยเข้าที่เบ้าตาเป็นจำนวนมากเลยนะแล้วก็มีรูตามร่างกายเนี่ยจนพรุนเลยนะครับแล้วมีมีดเนี่ยปักที่คอบักเจอราดจากหูด้านหนึ่งไปหูอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะแล้วก็ปิดฉากนักฆ่าสุดหฤโหดนี้ลงไปแบบอนาถมากนะครับก็ไปฆ่าเขาไว้นะโดนเขาฆ่าคืนก็อย่างนี้แหละนะเจอราดเอ้ย การตายของเจอราดนะครับทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเสียดายเพราะว่าไม่สามารถเข้าไปสอบปากคำและก็ยืนยันชื่อของเหยื่อของเขาได้อีกนะครับมันทำให้ผู้สูญหายจำนวนมากเนี่ยยังเป็นเพียงผู้สูญหายที่ไม่ใช่ผู้เสียชีวิตนะครับเพราะว่าไม่มีคำยืนยันจากฆาตกรเลยทำให้ครอบครัวของพวกเธอเนี่ยไม่สามารถรับรู้ความจริงได้เลยว่าเกิดอะไรกับพวกเธอขึ้นแล้วก็ต้องเฝ้ารอต่อไปอย่างเจ็บปวดนะและในระหว่างติดคุกนะครับบักเจอราดเนี่ยก็ถูกเจ้าหน้าที่สำนักงานสอบสวนกลางเนี่ยหรือ FBI เนี่ยนะเข้าไปสัมภาษณ์เพื่อเก็บข้อมูลเรื่องฆาตกรต่อเนื่องคุณสมบัติที่พวกเขาถูกกระทำในวัยเด็กนะครับและก็การฆ่าสัตว์เล็กการมีแฟนตาซีเรื่องการฆ่าการชอบเอากางเกงในผู้หญิงเนี่ยไปใส่ ถูกเรียบเรียงเป็นฐานข้อมูลรับมือฆาตกรต่อเนื่องของ FBI ในเวลาต่อมาด้วยนะครับและแม้ว่าจะมีเหยื่อที่เป็นทางการแค่เพียง4รายนะครับแต่บักเจอราดเนี่ยก็ถือเป็นคนฟลอริดาที่น่าสยดสยองนะครับน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมากเลยเจ้าหน้าที่ FBI เนี่ยเคยสอบปากคำพวกเขานะครับแล้วก็บอกว่าถ้าให้ต้องเลือก5อันดับฆาตกรต่อเนื่องที่สุดสยองนะผมเคยสัมภาษณ์มาแล้วทั่วประเทศเขาต้องอยู่ในรายชื่อนั้นอย่างแน่นอนนะบักเจอราดเนี่ย ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวที่สยองสยอง dark ๆอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับแวะมาฟังที่ช่อง Tell a Story เราบ่อยๆนะแล้วถ้าเรื่องนี้เนี่ยมัน dark สะใจเพื่อนๆเนี่ยก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนได้ฟังกันนะครับแล้ววันนี้แอดก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเด้ออ้อลืมไปแล้วนอกจากนั้นเนี่ยหากใครอยากจะฟังเรื่องราวอะไรเรื่องราวเกี่ยวกับใครเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวแอดจะไปหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังและสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย